ทุกคนเอ่อถ้าเข้าป่าขึ้นมาเนี่ย ถ้าคนถ้าไอคนเนี่ยที่เดินไปเดินมาแล้วก็แบบว่าเหมือนอะอะไรนะไม้เกี่ยวแขนแล้วที่ขาเนี่ยมันจะมันจะเป็นแผลใช่ไหมครับมันเป็นแผลแล้วการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเราไม่มีเอ่อ การแบบว่าอ่าของที่จะปฐมพยาบาลเนี่ยผมแนะนำไอ้นี่นะครับ นี่คือสาบเสือนะครับ สาบเสืออ่าเด็กอ่ารุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้จักว่าสาบเสือมันจะเป็นใบแบบนี้นะครับแบบเนี้ยมันจะเป็น ประมาณนี้แหละ เออแล้วเขาบอกว่าเอามาห้ามเลือดได้จริงครับ ห้ามเลือดปฐมพยาบาลแบบว่าเบื้องต้นอ่ะบางคนนะเออถ้ามีน้ำอะถ้าพบน้ำมาด้วยแล้วก็หยดน้ำเข้าไปนิดนึงแล้วก็บี้แบบนี้ เนี่ยเออ บี้แบบนี้ถ้าคนแบบว่าไม่มีน้ำนะเอามาเคี้ยวได้นะแต่ว่าถ้าคนแบบว่าถ้าคนไม่ไม่เกียงนะแต่ว่าผมไม่ผมไม่เกียงเอามาเคี้ยวถ้าผมไม่มีน้ำเอามาแปะเอามาแปะตรงที่เป็นแผลนะ มันจะห้ามเลือดได้จริงครับมันจะทำให้เลือดนั้นแข็งตัวแล้วก็หยุดเลือดได้มัน มันแบบว่ามันช่วยได้จริงนะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ อันนี้ช่วยได้จริงครับอยากให้ทุกคนนะรู้จักครับ นี่นี่นี่เป็นแบบนี้